สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จิมาทำกินยามค่ำเนาะครับนี่ จิมาทำกินนี่ครับ นี่ มาม่าต้มยำกุ้งก่อนอื่นก็ใส่น้ำซุปกระดูกหมูลงไปก่อนเนาะครับ นี่ตั้งกระทะร้อนแล้ว น้ำซุปกระดูกหมู นัวนัว นะทีนี้จะได้ มาใส่นี่ครับผม เครื่องปรุง ต้มยำกุ้ง นี่ ใส่ลงไปเลยตามสูตรเขาเนาะ ใส่เบิดซองเลยหัวเดียวเนาะ ความแซ่บนัวของเขาจีแซ่บขนาดไหนเราค่อยมากินมาชิมน้ำกันครับ นี่ กับน้ำมันเจียว ในซองของ ต้มยำ กุ้ง ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักหน่อยเนาะ น้ำเดือดขึ้นมาพอดีแล้วครับนี่ มาใส่ตามลงไปด้วยชิ้นหมูกับลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้นกับลูกชิ้นเนื้อเนาะ ตามมักตามชอบเนาะครับผม คนให้เข้ากันทำกินเวลาเร่งด่วนเนาะ แนวกินมือค่ำมือนี่เนาะ หลังจากกลับมาถึงบ้านย้ำค่ำย้ำ เย็นย้ำค่ำเนาะเฮ็ดกินตามที่เรามีเลยครับ ชิ้นหมูกะกำลังเริ่มสุกพอดีลูกชิ้นกะเริ่มสุกพอดีเนาะ มาชิมรสชาติครับนี่ว่าจีแซ่บนัวพอดีหรือยัง อืม ปรุงเพิ่มนิดหน่อยครับนี่ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เพิ่มความหวานเนาะ อืม ตามมักตามชอบนะครับนี่ อันนี้สองกระบวยก็พอ ก็มาใส่เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกผง ลงไป สักหนึ่งกระบวยก็พอไม่ต้องเผ็ดเยอะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย เท่านี้พอดีครับ คนๆให้เข้ากัน ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งครับนี่พอดีหรือยัง เริ่มใช้ได้เดี๋ยวจะเอาน้ำมะนาวมาบีบใส่น้ำครับนี่น้ำมะนาวสดๆเก็บจากสวนครับ เพิ่มความเปรี้ยวลงไปด้วยน้ำมะนาว ใส่ลงไปเลย ตามมักตามชอบชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะชอบพอดีก็ใส่พอดี ชอบมากๆก็ใส่มากๆนี่ตามความชอบเนาะ น้ำมะนาวสดๆครับ มาจะได้มาชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง พอดีหรือยัง แจ่มๆครับนี่ มีทั้งรสความเปรี้ยว กับความหอมของน้ำซุปกระดูกหมูนี่ครับนี่ก็น้ำปลาก็รสชาติพอดีแล้วเนาะ ก็ชิ้นเนื้อหมู กับลูกชิ้นนี่กำลังเริ่มสุกพอดี พร้อมปรุงพร้อมกินพร้อมอยู่แล้วครับนี่เฮ็ดกินง่ายๆเวลาเร่งด่วนเนาะ มาม่าต้มยำกุ้งครับ มาครับผมเสร็จเรียบร้อย นี่ก็เส้น มาม่ากะลวกนุ่มๆพอดีแล้วครับนี่ ก็จะใส่ผักลงไปน้ำครับนี่อันนี้คือ ผักกะหล่ำปีลวกเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ผักบุ้ง นี่ก็หัวไชเท้านะครับผม ใส่ลงไปเลย อืม ตามความชอบตามเวลาด่วนๆเนาะเน้นผักเยอะๆครับนี่ใส่ลงไปเลยครับ อือหือ นู่นแหละครับ นี่ก็จะมาใส่กุ้งครับนี่ กุ้งผัดพริกแห้งก็จะมีพริกแห้งน้ำเนาะเพิ่มความเผ็ดครับนี่ ใส่กุ้งลงไป ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ กะ พริกแห้งผัดใส่กะกุ้งนี่ครับนี่ เพิ่มลงไปเลย ความจัดจ้านจัดจ้าน ความเผ็ดเพิ่มขึ้นมา นี่ครับ น้ำต้มยำ ใส่ลงไปเลยใส่รสชาติของ ผงนัวๆของมาม่าต้มยำกุ้งนี่ครับโอ้ยชามจะโบเลยครับ โอ้ย มา คนให้เข้ากันครับ สีสันครับนี่ให้พริก พริกผัดพริกแห้งผัดกุ้งนี่ให้ซึมเข้าไปด้วยกันครับนี่ สีสันครับสีสัน รสชาติจะเป็นอย่างไร โอ้ จัดจ้านจัดจ้านครับ คำใหญ่ๆโตๆไปเลยนี่ กุ้งกับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับโอ้โห มาโรยตามเพิ่มไปด้วยพริกไทยผง นี่ให้เขามีความแซ่บนัวหอมๆของพริกไทยขึ้นมา นี่ครับ ตามไปด้วยผักสดๆ นี่ ผัก กะหล่ำปี นี่เอาสดๆลงไปเลย แซ่บนัวแซ่บนัว จัดจ้านจัดจ้าน รสชาตินัวนัวตามหิวตามอยากครับผมมื้อนี้ครับ แซ่บ